ก็สวัสดีสวีเดตกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง AUTO นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสวนในแมพ Grow a Garden ของผมนะครับ มาดูว่าสวนของผมเนี่ยมันจะยังไงซึ่งเมื่อเช้าผมเพิ่ง โละดอกไม้ไปเลย อันนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วผมโละดอกไม้ไปตอนเช้าให้แบบสวนโล่งๆเลย มีแต่ของแรๆของกากโละออกหมดเลย ต้นทนต้นถั่วอะไรอะสูงๆเกะกะโละออกหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันปะ เนี่ยครับก็เป็นสวนของผมดูดิ โล่งเลยจากแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยฟูบที่ผมเดินเนี่ย ประมาณตรงเนี้ยเต็มไปด้วยต้นไม้หมดเลยนะทุกคนเนี่ย ดูดิเนี่ยเห็นไหมซากไอ้ที่เรียกสายฟ้ายังอยู่เลย นี่ก็เป็น sugar apple ของผมนะ ก็มีเยอะอยู่นี่ก็เป็น Ember Lily นะก็3ต้นเป็น Ember Lily ก็มีต้นอันนี้ที่เขาตามหากันนี่ผมก็ craft ไว้อยู่1ต้น ก็เป็น moon melon 4ต้นนะครับ แล้วก็มี moon mango มี sunflower ทานตะวันแล้วก็มีไข่รอฟักอยู่นู่น นะเนี่ยไข่ผมไม่รู้ผมจะสุ่มได้แมงปอเขาหรือเปล่า แต่แมงปอที่ผมมีผมก็ จัดการขายไปแล้วเรียบร้อย นี่เดี๋ยวผมจะปีนให้ดูด้านบนของสวนผม ผมแปลกใจมากทำไมต้นมะม่วงเวลาเราขึ้นไปเหยียบอะทำไมมันไม่เกาะให้เราวะอันนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมไปดูผลที่มีขายอ่ะมีอะไรบ้างนะทุกคน โอ้กาก โอ้กากไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะ ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะไปดู ว่ามีสปริงเกอร์ดีๆขายไหมนะครับ มาที่เกียร์ ปา โอ้โหไม่มีเลยเฮ้ยแต่อีก8วิจะรีละอีก8วิรีว่ะ ซื้อนี่ไปก่อนมารอ8วิ8วิ8วิเว้ย เป็นไงรีแล้วรีแล้วปะ รีแล้วเราต้องได้ของดีๆกับเขาบ้างแหละ Master Sprinkler หมดหวังเลยฮะ ไปกลับบ้านกลับบ้านโอ้โห ซึ่ง แมวมูล2ตัวของผมมันนอนใส่ต้นอันนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก moon melon เดี๋ยวผมจะลองเด็ด ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าว่าราคามันจะเท่าไหร่ เด็ดลูกนี้ไป moon melon อือหือ อันนี้คือลูกอะไรวะ coconut เหรอ น่าจะมะพร้าวนะทุกคน พี่เผยกดขายทั้งหมด โอ้โห ไม่เป็นไรแต่เพื่อท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเด็ดอีกอันนึงมานะครับ เอาสักสองสถานะแล้วกัน นี่ เออ อันนี้พอดีปึ๊บ เดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูว่ามันจะเท่าไหร่ มาดูราคานะ 81,000 ครับผม ก็ถือว่ายังกากอยู่เพราะลูกมันยังเล็ก นี่ครับผมก็จะปลูกต้นแครอทไว้ แครอทอะไรก็ไม่รู้ watermelon เอาไปทำภารกิจที่ครับสปริงเกอร์แตงโมอ่ะ นี่ก็เป็นต้น sugar apple ของผม ผมชอบปีนเล่นอย่างนี้แหละ นี่ก็ทานตะวันนะ sunflower ออกสำเนียงผิดนี่ขอโทษด้วย sorry sorry นี่ก็ราคา2 ล้านกว่า เพิ่งติดสองสถานะ ดอกไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะทำดอกใหม่ใน EP หน้านะคน พวกทานตะวัน พวก Ember Lily Moon Melon อ่ะ ผมจะทำดอกใหญ่ EP หน้า เดี๋ยวไปรอดูกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ดูผมขายโชว์เลยเนี่ย bye bye goodbye ไว้เจอกันนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye bye.